จาง อย่าสร้างอย่าสิทำเหมือนเสยอย่าสร้างอย่าสิทำเหมือนเสยเว้าจะคำแน่เว้ยเจ้าสิไต่สันบ่ ข่อยนี้ฮักมาพอพอยาสิเฮ็ดอทอคือสั่งข่อยไหลเด้ ข่อยนี้กะขี้ไหลไทเปียวเหลียวบ่ฮู้ก็เลหน้าตากะบ่ใคร ว่าบ่ได้หอดภาษาไทย ว่าบ่ได้หอดภาษาไทยจักสิเฮ็ดจังใดก็พอจะสิรู้ตูนหากเจ้าทอแล้วพี่เอาผลคันจะบ่รู้ตุนก็สิไปผูกคอตายเสียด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 ายถ้าไม่ได้สมัยศิลาตายก็เด้อเด้อเด้อไอ้ไปส่งไหนใส่ส่งมาละวงใส่น้องมาร้องฟ้อนใส่กันว่าตอนนั้นสิฟ้อนใส่เสียงสูงบ่ลุงมีหลานชายกะยาลืมเด้อหลานไผ่กะยาลืมเด้อหลานไผ่เด้อหลานไผ่เด้อหลานไผ่
ม่วนหลายม่วนหลายแม่เอ้ย
โอ้โหยนอไหนจังว่าเสาน้ำนองจบเพียงปอสี่เสานางนองจบเพียงปอสี่เป็นสติตำต้อยความรู้บ่หลายลูกขี่ไล่ไก่กำนำมองบ่คองไปทำงานราชการคือเพื่อนเงินเดือนนั้นลำเอาได้อยู่เงินเดือนนั้นลำเอาได้อยู่บ่มีเงินต่อสู้ชินน้องกิงเก ละเลยจำเจสมสารชีวิตทรมานสงสารได้ไป ทำไรไถนาสุดฟื้นมนุ่มขมกลืนขืนขมตนใจ บ่ได้เรียนต่อมศ ผิวไก่ดำคำมศ อยู่บ้านทำงานก็พอไม่ได้เรียนมศละเนาะตัวเราเอาความรู้มีเพียงปอสีเอาความรู้มีเพียงปอสีบ่มีคนยกย่องมองหน้าว่าดีพี่แต่น้องบ่ต้องก้าวถึงทางหาว่าฉันเป็นครูอ่อนผมความรู้อดสู้แต่การทำนาเช้าตื่นขึ้นมาหากินตามบ้านอาบเหงื่อต่างน้ำทำงานอยู่ไปตามพื้นบ้านทำงานแลกเงินสังคมค่อยกะบ่เคยเข้าสังคมค่อยกะบ่เคยเข้า
ทำอย่างเดียวบ่ตอนกินข้าว
ค่อยเว้าบ่จริงอีหลี ค่อยเว้าบ่จริงอีหลี ไม่เหมือนกับพวกผู้ดีขนาดตัวค่อยนี่บ่เห็นมีน้ำยาชาตาค่อยพระหาฉันมันตำพันแต่งานอยู่บ้านมาแต่แต่ใดบ่เคยใดไปเที่ยวเมืองหลวงบ่เคยไปเที่ยวกรุงดังคือสาวน้อยสาวชาวบ้านเขาไปเรียนต่อเหลือแต่ฉันเท่านี้บ่มีเส้นดังเขา มันเศร้าหัวใจเหลือเกินมันเศร้าหัวใจเหลือเกินขึ้นเงินตัวเดียวก็ไม่มีใครช่วยอามวยอาตีอากู อามวยอาตีอากูเขามีเส้นสู้ไปได้สบายส่วนน้องไม่มีเส้นมีสายมีแต่ตากับยายเลี้ยงควายไถนาอะไรแท้แปลความเว้าซื่ออะไรแท้แปลความเว้าซื่อมีจะทุยหน้าทือเป็นเพื่อนสุวรรณหนุ่มพวกนั้นเขาก็บ่สนใจบ่มีไผหัวซาว่าฉันคนเกหันเหเว้าไปเมาสมัยบ่อาหาไรสำข่อยโอ้มันต่อยตำตะกุน อย่าบุญไปเลยพี่จ้า อย่าบุญไปเลยพี่จ้าเห็นว่าเป็นชาวนาไอ้นั้นอย่าเฝ้าเมินวันหนึ่งถ้าหากค่อยมีเงิน วันหนึ่งถ้าหากค่อยมีเงินค่อยจะส่งบัตรเชิญไปเที่ยวบ้านนาไปกินต้มกบต้มปลาร่วมกงสุราเหล้าขาวแสนดีมีหรือไม่ ไผน้อเว้าไงมีหรือไม่ไผน้อเว้าไงฉันบ่อายแต่น้อยตัวข่อยบ่กลัวพูดยั่วยั่วบ่กลัวพี่คนใดเป็นคนไทยคือกันดังเดียวกับเจ้า
อย่าเอาออกเอาเข้าหลายมันบ่ดัง
เอาความรู้หนูบ่หันกาใส่ฉันบ่ได้ห้ำหูเรียนกำไฟสูงใจมาปรุงเอาตั้งแต่หาลำจากว่าเว้นหรือกำมันซ้ำพ่อเพียงนี่มันซ้ำพ่อเพียงนี้ เออ ขอเสียงหน่อย
มวนหลายค่ะมวนหลายเด้ หิวเข่าวบ่ล่ะ
บ่
บัว